สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งด้วยงบ สองพัน บาท
ว้าวสองพันบาทเยอะมากเอามาจากไหนคะ
ไม่เยอะ เอามาจากการเรียน
<laughs> เอามาจากที่อ่าป สี่ เทอมหนึ่งใช่ไหมสอบได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ แม่กุ้งให้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ตอนป สาม ดีไซน์สอบ เอ็น ที วัดผลระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์กับภาษาไทย ดีไซน์ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มหนึ่งวิชาคือวิชาอะไรคะ
พะพะคณิตศาสตร์
<laughs> แม่กุ้งก็เลยให้เพิ่มอีก หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน ใช่ไหมไปวันนี้มีงบ สองพัน สำหรับช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เธอสั่งในเน็ตมาแล้ว เก้าร้อย กว่าบาท เพราะฉะนั้นเหลืองบเท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท
โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้ออะไรบ้างนะทุกคนในงบ สองพัน นี้นะ ส่วนวันนี้จะมีอะไรที่ถูกใจบ้างนะ เดี๋ยวตามไปดูกันไป อ่าไหนดูซิร้านไหนนี่ไงมีร้านนี้หนึ่งร้าน แล้วก็ร้านเมื่อกี้อีกหนึ่งร้าน
นะเราไปดูก่อน
นู่น ร้านนี้ก็ใช่เนี่ยตัวเล็กๆก็มี แล้วก็ตรงนู้นไง ตรงนู้นก็ร้านหนึ่ง เฮ้ยดีไซน์ตรงนู้นนู่นน่ะ นู่นอีกร้านหนึ่งนู่นน่ะ ร้านนู้นไม่ใช่เหรอที่เราขับรถผ่านอ่ะ ไป
อันนั้นของอันนู้น
ฮะ ตรงนี้ด้วยเหรอ อ่ะไปไปดูไปดู แสดงว่ามีหลายร้าน ไปดูก่อนไปดูก่อน เนี่ยราวนี้ลูกเนี่ย
เหมือนที่หนูสั่งใน ติ๊กต็อก เลยอ่ะ
คล้ายๆกันไหนดูดิ
แต่หนูใส่ไม่ได้นี่
ใช่ทำไมอ่ะ
มันใหญ่อยู่นะ
แต่ข้างบนใหญ่ไปหน่อยนึง ไม่ใช่ไซส์หนูเหรอ เออใหญ่ไปนิดนึง มีไหมไซส์หนูอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะดีไซน์ร้านเมื่อกี้ ถูกใจไหม
ถูกใจ
แต่
ใส่ไม่ได้
<laughs> เพราะว่ามันเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นปะ นี่แหละตัวเองวัยก้ำกึ่งอ่ะ มันหายากอ่ะ จะสาวก็ไม่สาว จะเด็กก็ไม่เด็กไง เฮ้ย นี่ไงดีไซน์เหมือนกันกับร้านนู้นเลย อะแต่มีเยอะนะ ร้านนี้ก็มีเยอะ ดูดีเยอะมาก ลองดูก่อนว่าจะมีไซส์ดีไซน์หรือเปล่านะปะโอ้โห เสื้อกล้ามเนี่ยนะ ไม่เอา ดีไซน์ ดีไซน์ใช่ที่หนูอยากได้ไหม <laughs> แต่มันใช่ไหมใช่ที่หนูอยากได้ไหม แต่มันเป็นของผู้ใหญ่อ่ะ <laughs> มันแต่มันเป็นกระโปรงกางเกง ดีไซน์อยากได้กระโปรงพีชจีบรอบ
ที่หนูใส่ได้
ที่หนูใส่ได้ เออ ก็ได้นะเนี่ย ก็พอได้นะ ได้อยู่ ดีไซน์อันนี้ใส่ได้ <laughs> ดีไซน์นี้ใส่ได้ เนี่ยดีไซน์โซนข้างหน้าใส่ได้เนี่ย เนี่ย ไหนมาดูดิ เนี่ยดีไซน์ถามพี่เขาสิ มีไซส์เล็กไหม น่ารักนะ อ่ะทุกคนเมื่อกี้ร้านที่สองก็ใส่ไม่ได้อีกนะคะ ทุกคนเจอน่ารักน่ารักมากเลย ดีไซน์แบบนี้ใส่ได้ไหมอ่ะ อันนี้ร้านที่สามแล้วนะ เฮ้ยดีไซน์เสื้อกันหนาว ฮะ มีเยอะอะร้านมีเยอะแต่ว่าใส่ไม่ได้ ดีไซน์เนี่ยใช่เสื้อกันหนาวแบบที่หนูอยากได้ไหม ใช่ มันเป็นของวัยรุ่นไง เข้าร้านไหนก็ใส่ไม่ได้นะคะ ทุกคนมาเจอร้านนี้นี่ไงเข้าไปดูสิดีไซน์ อันนี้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 ชุดนอนละมั้งมีกางเกงไหม ฮะมีกางเกงไหมไม่มีอันนี้เป็นเสื้อสายเดี่ยวของผู้ใหญ่ ไปเข้าไปดูด้านในกัน เนี่ยเสื้อหนาวแบบที่หนูอยากได้ไหม ไม่ใช่เหรอ แต่ผ้านุ่มๆไปมันมีหลายแบบเข้าไปดูกัน เนี่ยเนี่ยอันนี้เนาะผู้ใหญ่อะใส่ไม่ได้เหรอ ดีไซน์เนี่ยแบบนี้หรือเปล่า ก็นี่ไง เว้ยนะมันไม่ใช่เสื้อหนาวหรอกเป็นเสื้อคลุมเฉยๆลูก มันกันหนาวไม่ได้นี่ไงแบบนี้ไง ดูดิมีเยอะ ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ใส่ได้อันเนี้ยอะลองดูแต่มันมันไม่ได้กันหนาวนะเป็นเสื้อคลุมเฉยๆนะลองเลือกดู ดีไซน์เมื่อกี้เจอเสื้อคลุมที่หนูอยากได้ใช่ไหมคะทำไมยังไม่เอาอ่ะ
เพราะว่ามันแพง
<laughs> กี่บาทกี่บาท
สองร้อยกว่า
สองร้อยยี่สิบปะ ตอนนี้มาร้านนี้นะ ดูเหมือนจะมีเยอะแต่ไม่รู้จะมีไซส์ดีไซน์ไหมนั่นไงดีไซน์มีเสื้อคลุมด้วยร้อยห้าสิบเองอุ้ยแต่มันเป็นของผู้ใหญ่ ปะเข้าไปดูกันค่ะ เดิน เดินเดินมั่วเดินมาโผล่ด้านนี้มันมีเยอะมากหลายร้านมากดีไซน์ดูดิร้านนี้อีกปะ ไปร้านไหนดีไปร้านนู้นเลยดีกว่าดีไซน์ดูมันมีตัวเล็กๆเล็กๆเยอะดีอ่ะอืมอันเนี้ยไซส์เนี้ยใส่ได้นะเนี่ยน่ารักเนาะแต่มันแบบ มันเป็นของผู้ใหญ่ทุกคนมันไม่ใช่ไซส์ดีไซน์ มีไหมคะ เออ ดีไซน์ชุดกระโปรงดูไหมเสื้อกล้ามกับกระโปรง <laughs> กระโปรงยาวไปกระโปรงไม่ได้ดิ ฮะ <laughs> มันเป็นไม่ว่าต้องไปร้านอื่นแล้วแหละอันนี้มันเป็นโซนร้านเสื้อผ้าวัยรุ่นอ่ะมันไม่ใช่ไซส์หนูอ่ะหนูใส่ไม่ได้ ไม่ว่าต้องไปโซนอื่นแล้วมั้งแบบตัวเนี้ยแบบในหุ่นอ่ะมาดูสิ แต่หนูจะใส่ได้อ่ะลูกฮะ เอวจะได้เหรอ <laughs> ฮะนี่ไงเสื้อตัวเล็กๆลองดูซิมีป่ะ ดูมาหลายร้านแล้วนะทุกคนยังไม่เจอไซส์ของดีไซน์เลยนะยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะทุกคน โอ้โหนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เดินหาเสื้อผ้าอยู่นานก็ไม่มีไซส์ดีไซน์เลยใช่ไหมคะแล้วดีไซน์ซื้ออะไรคะตอนนี้
ห้อยหกสาม
ที่ห้อยโทรศัพท์นี่นะคะทุกคนเป็นแบบนี้กี่บาทคะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทปะตอนนี้เราก็เลยจะไปอีกที่หนึ่งนะลองไปแวะดูอีกที่หนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะทุกคนไปไปลุ้นกันป้าย
ถ้าไม่ชอบก็ทำไงดี
<laughs> ก็คงต้องสั่งจากเน็ตอะไป อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ดีไซน์ซื้อที่ห้อยโทรศัพท์มานะตอนนี้เราก็มาแวะนี่เลยนะคะทุกคนซื้อโอเด้งนะคะเพราะว่าแม่กุ้งอยากกินโอเด้งหมาล่าพอดีเนาะแล้วก็คาดว่าวันนี้ดีไซน์น่าจะไม่ได้ใช่ไหมเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะไปแวะอีกร้านหนึ่งแต่ไม่รู้เขาจะปิดก่อนหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ถ้าวันนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยวันอื่นเนาะหรืออาจจะต้องสั่งเน็ตเอานะคะ ทุกคนปะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแม่กุ้งจะมาอัปเดตให้นะว่างบ สองพัน ที่ดีไซน์ได้เนี่ยดีไซน์ซื้ออะไรบ้าง แล้วได้เสื้อผ้ากี่ชุดอะไรยังไงเนาะปานี่ตอนนี้เราก็รอก่อนนะคะ ทุกคนนี่คือแบบว่าเขามีของกินเยอะมากมาดูกัน แต่ว่าเราเลือกเสร็จแล้วนะ นี่ มีเยอะมากเลย นู่นอีกปาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ